สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ พอดีคุณแม่บอกแกล้ง เอฟ ซี ว่าแม่คุณแม่จะไลฟ์สดเวลาบ่ายโมงนะคะ แต่บังเอิญว่าคุณแม่ติดภารกิจจำเป็นมากอีกแล้วนะคะ คุณแม่จะได้ออกไปข้างนอกทำธุรกิจกับคุณพ่อเรื่องเทศบาลยังไม่จบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอเลื่อนเวลาไลฟ์สดไปนะคะ ประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ตั้งใจจริง ๆนะคะ เพราะว่าสินค้าตัดมาเยอะมากเต็มร้านนะคะกะว่าจะมาโปรโมชั่นขายถูกๆให้ เอฟ ซี ได้ช็อปได้ช็อปได้ชมกันนะคะ แต่ปรากฏว่าคุณแม่สวยติดภารกิจอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ติดภารกิจนะคะ งานงานหลวงนะคะ งานหลวงนะคะ งานหลวงนะคะ ก็มีความจำเป็นจริง ๆนะคะ ก็เลยแกล้งมาให้ เอฟ ซี เพื่อทราบว่าบ่ายโมงมาไม่ทันนะคะ มาไม่ทันนะคะ ตอนนี้คุณแม่รอคุณพ่อนะคะ รอคุณพ่อมารับนะไปเทศบาลนะคะ ยังไงต้องกราบขออภัย เอฟ ซี สายบุญทุกท่านด้วยนะคะ กราบขออภัยจริง ๆ ด้วย คุณแม่มีภารกิจจำเป็นจริง ๆ ก็เดี๋ยวไปจัดแจงทางเทศบาลให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นนะคะ คุณแม่อ่าก็จะไลฟ์สดนะคะ จะไลฟ์สดให้ได้นะคะ เพราะว่าอังคารเมื่อกี้ก็ติดภารกิจไม่ได้ไลฟ์นะคะ ว่าจะไลฟ์วันพุธก็ไม่ได้ไลฟ์อีกแล้ว วันพฤหัสเคยเจอกันตั้งใจจะไลฟ์บ่ายโมงนะคะ แต่สรุปไปสรุปมาก็ไม่ได้ไลฟ์อยู่ดีนะคะ ไม่ได้ไลฟ์อยู่ดี ก็อาจจะเป็นสี่โมงเย็นนะคะ ต้องกราบขออภัยและก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่รอช็อปรอชมสินค้าผ้าคามของดีจังหวัดสกลนครนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันเวลา เนี่ยแต่งตัวแล้วนะคะ เนี่ยแต่งตัวกำลังจะไลฟ์แล้วนะคะ แต่งตัวกำลังจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็มีภารกิจด่วนต้องไปนะคะ ต้องมีภารกิจด่วนต้องไป ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สายบุญนะคะ หวังว่าคงให้อภัยแม่สวยเนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ